คืบหน้าจ่ายเงินเยียวยาล็อกดาวน์ล่าสุด กลุ่มผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า หรือคนที่ลาออกจากงานประจำ แต่ยังส่งเงินสมทบเข้ากองทุนประกันสังคม ได้รับเงินเยียวยา ห้าพัน บาท ครอบคลุมพื้นที่ ยี่สิบเก้า จังหวัด สามารถเช็คสิทธิ์ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช แบ่งรอบการจ่ายเงินเป็นสองกลุ่มคือ กลุ่มผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า ในพื้นที่ สิบสาม จังหวัด จ่ายในวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และกลุ่มพื้นที่ สิบหก จังหวัด จะได้รับเงินในวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ฝากกดไลค์ แชร์ และ Subscribe กับสาระดีๆแบบนี้ที่มีมาฝากกันวันนี้ลาไปก่อน สวัสดี